ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ครับผมเปา iHAVECPU สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เอ่อราคารับเอง สามหมื่นแปดพันสี่ร้อยเก้าสิบ ถ้ารวมส่ง สามหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเอ่อ สามหมื่นแปดพัน หนักที่การ์ดจอเป็นหลักคือ RTX สามศูนย์เจ็ดศูนย์ แล้วประกบไปด้วย RAM สิบหก กิก และ CPU นะคือ ไอ ห้า สิบสอง สี่ร้อย เอฟ นี่คือหน้าตาของเครื่อง สามสิบแปด เค แล้ววันนี้เราทดสอบกันกันครับว่ามันสามารถที่จะเล่นเกมอะไรได้บ้าง เกมแรกครับกราฟิก Warzone ตัวนี้ ทู เค นะครับ เปิด ดี แอล เอส Balance ครับโอ้โห หนึ่งร้อยสี่สิบ เฟรม หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมนี่ไม่ธรรมดานะ เอาตรงนี้ Warzone นะเฮ้ย เกินไปเปล่า มึงทำเฟรมอย่างกับนึกว่าเล่นนึกว่าเล่นเคาน์เตอร์อยู่ฮะ ต่อไป โฟร์ เค ครับ ความละเอียดจะเป็นยังไงครับ สามแปดสี่ศูนย์คูณสองหนึ่งหกศูนย์ ครับ ยังคงรักษา frame rate ได้อย่างดีประมาณร้อยกว่าๆครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่า ดูภาพดิครับ ภาพคมแบบจัดๆเลยฮะ ไปกันต่อครับที่ ไฟว์ เอ็ม ครับ กราฟิกเป็น โฟร์ เค นะ และปรับทุกอย่างครึ่งหลอดปกติ Extend Texture Budget ปรับสุดครับ เอ็ม เอส เอ ผมปิดไว้เป็น off มันเล่น โฟร์ เค ได้นะครับ ทู เค กับ Full เอช ดี นี่ไม่ต้องห่วงนะครับ เล่นได้อยู่แล้วฮะเฉียดเฉียดร้อยเฟรมใน โฟร์ เค งั้นเหรอ หกสิบหก เจ็ดสิบ เฟรม อุ้ยเอาเรื่องจัดว่ะ หกสิบห้า เฟรม หกสิบหก เฟรม Forza Horizon ภาค ห้า กราฟิกตัวนี้ก็รู้อยู่แล้วปรับสุดเนาะคือ Extreme วิดีโอตัวนี้เป็น ทู เค Forza Horizon ห้า ไม่ใช่ หนึ่งร้อยสิบสอง ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมประทานโทษ เล่นได้ไหม เหลือครับ อย่าพูดว่าเล่นได้เลยครับที่ ทู เค เหลือครับ ถ้าปรับเป็น โฟร์ เค ก่อน ผมปรับเป็น โฟร์ เค แล้วนะครับ โฟร์ เค เป็นไงครับ เจ็ดสิบ เฟรม หกสิบ โอ้ย เจ็ดสิบ เฟรมสูงนะโอ้ย โฟร์ เค เจ็ดสิบห้า เฟรมเอาเรื่องนะ เห็นป่ะ Apex Legends ทู เค ปรับสุดครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เฟรมเหรอ ทู เค เริ่มต้นมา หนึ่งร้อยหกสิบ เฟรมครับ นี่ใครเล่นจอ ทู เค หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์นี่ยิ้มแก้มปริเลยนะครับ มึงโดนกู เอาดิ เอาดิ ผมไป Red Dead โฟร์ เค นี่ไม่ธรรมดานะครับ ถ้า Red Dead เล่น โฟร์ เค ได้เกมอื่นก็ไม่ต้องกังวลแล้วนะครับ Texture เป็น Ultra ที่เหลือเป็น High ครับ เปิด ดี แอล เอส ที่ Balance ครับ หกสิบ กว่าเฟรม หกสิบ เฟรม เนี่ยเห็นปะ หกสิบ เฟรม โฟร์ เค หกสิบ เฟรม ยืนได้ที่ หกสิบ เฟรม God of War ครับ ปรับสุดเป็น Ultra นะครับ Display ตรงนี้ครับ เป็น โฟร์ เค นะครับ ดี แอล เอส เอส เป็น Balance เจ็ดสิบ เฟรม โอ้โห เจ็ดสิบ แปดสิบ เฟรม โอ้ยังไม่หยุดไอ้แม่งตาย ตาย มีอีกไหมเก้าสิบ เฟรม แปดสิบ กว่าเฟรม Far Cry หก นี่คือ โฟร์ เค นะครับ โฟร์ เค ปรับสุดว่ะ ไม่ระเบิดเหรอ นี่กูเอง แปดสิบ เก้าสิบ เฟรม เออหือเอาเรื่องจัด เฮียโคตรแรง ฝากไว้ด้วยครับ สามหมื่นแปดพันสี่ร้อยเก้าสิบ จาก iHAVECPU CPU จะเป็นตัว CPU ที่ขายดีที่สุดของ iHAVECPU นี่คือ Intel Core i ห้า Gen สิบสอง สิบสอง สี่ร้อย เอฟ หก Core สิบสอง Thread Turbo สี่จุดสี่ GHz Mainboard จาก เอ็ม เอส ไอ Chipset เป็น บี หกหกศูนย์ เอ็ม M คือ Micro เอ ที เอ็กซ์ Mainboard ขนาดไม่ใหญ่ หรือขนาด Micro เอ ที เอ็กซ์ นั่นเอง รองรับ RAM ดี ดี อาร์ โฟร์ ตัวนี้รองรับ เจ็ดสิบสอง อยู่แล้ว ภาคจ่ายไฟ สิบ เฟสตรงนี้ พอร์ตเชื่อมต่อด้านหลังให้มาค่อนข้างครบ แรมจะเป็นตัว Zotac Twist นี่คือ แรม สิบหก กิก ภาษามา สองร้อย เมกะเฮิรตซ์แรมแบบคู่ ต่อไป main หลักของเครื่องนี้การ์ดจอ นี่คือ RTX สามศูนย์เจ็ดศูนย์ แบบ PNY Uprising Dual Fan แรม แปด กิก สองร้ ร้อยห้าสิบหก บิต Ampere Architecture มี ดี แอล เอส เอส มี Ray Tracing แล้วในส่วนของ Power Supply ตัวจ่ายไฟก็ไม่ต้องกังวลฮะ เอฟ เอส พี X iHAVECPU แปดร้อย วัตต์ รุ่น Hydro Pro แปดสิบ plus Bronze ตัวนี้จะเป็น Power Supply จาก iHAVECPU ผลิตโดยบริษัท เอฟ เอส พี แล้วก็ Storage ครับ Hikvision E สามพัน Read Speed สามพันห้าร้อย เมก ความจุ ห้าร้อยสิบสอง กิก นี่คือหน้าตาของเครื่อง สามสิบแปด เค นี่คือ ไอ ห้า สิบสอง สี่ร้อย เอฟ ซิงค์เดิมครับ Mainboard เอ็ม เอส ไอ Pro บี หก ศูนย์ เอ็ม อี ดี ดี อาร์ โฟร์ RAM สิบหก กิกจาก Sadak Twist ครับ ลงมาข้างล่างเราจะเห็นการ์ดจออย่าง GeForce RTX สามศูนย์เจ็ดศูนย์ จาก PNY ด้านล่างนี่คือ Power Supply ผลิตโดย เอฟ เอส พี ผลิตให้ iHAVECPU และเคสสามารถที่จะเลือกเคสได้นะครับ สามารถที่จะเลือกเคสได้ CPU Z โชว์มาแล้ว Intel Core ไอ ห้า สิบสอง สี่ร้อย เอฟ Turbo สูงสุด สี่จุดสี่ เห็นปะ Cache รวมกัน ยี่สิบห้า เมก หก Core สิบสอง Thread Mainboard เป็น เอ็ม เอส ไอ ครับ Pro บี หก ศูนย์ เอ็ม อี ดี ดี อาร์ โฟร์ Chipset เป็น บี หก ศูนย์ นะครับ Memory ครับ สิบหก กิกครับ ดี ดี อาร์ โฟร์ ครับ bus สามพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์ Dual Channel จาก Sadak ครับ ชิปนันยาตรงนี้ NVIDIA GeForce RTX สามศูนย์เจ็ดศูนย์ จาก PNY ครับ แปด นาโนเมตรครับ ที ดี พี สองร้อยยี่สิบ วัตต์ครับ RAM แปด กิก จี ดี ดี อาร์ หก จาก Samsung สองร้อยห้าสิบหก บิตตรงนี้ CUDA Core ห้าพันแปดร้อยแปดสิบแปด ครับ Bandwidth สี่ร้อยสี่สิบแปด กิกครับตรงนี้ เบ็ดเสร็จสรุปให้ก็คือราคา สามสิบแปด เค จนกว่าจะพบกันใหม่ครั้งหน้าฝากเครื่องนี้ไว้ด้วย เจอกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย